Now. I need you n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 ow.
โอเคครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ICE Channel กันอีกเช่นเคยเนาะ แล้วก็ IAM ที่ข้าน โอ้ <laughs> น้องหมูเลือด2หลอด ผมก็เอามอดอันนั้นเข้าแล้วนะ มอดเห็นเลือดของคนอื่น เห็นเลือดของคนอื่น เลือดหมู เลือดซอมบี้ เห็นหมดทุกอย่าง ไม่ได้เอามาเว้ย กูไม่ได้เอามา โอเค วันนี้เราก็จะมาทำอะไรวะ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรเอทิน ใช่ ซึ่งไปทำมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ ย้ำว่าเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ เอา มืดเร็วจังวะกูเพิ่งนอนเมื่อกี้ โอเคนะ ส่วนเหมืองก็ เหมืองอยู่ไหนวะ อ๋อจำได้ละเหมืองอยู่ไหน เหมืองอยู่ข้างฟาร์มนี่เอง แต่ก่อน ไม่มีใครสงสัย รุ่นพี่ รุ่นพี่ ไม่ต้องบอกว่าเพื่อน นี่ไง เห็นเลือดวัวเลย เลือดวัวแค่10 เลือดซอมบี้น่าจะ20 เหมือนพวกเรามั้ง damage นี้ฟันวัว6 เลือดลด6หลอด ใช่ครับ ขี้เกียจ นะ <laughs> เลือด2หลอดก็เท่ากับหลอดเดียวแหละ พูดง่ายๆ สบาย ตามสไตล์กู มาดูนั่นนะ เอา ไออันนี้ก็6หลอด เอ้า ไม่ตายวะ แมงมุม6หลอดไม่ตายเว้ย แต่ตกลงมาตาย โอเค ส่วนมอดอันนี้ก็เอาใส่นั้นไม่ได้ ขอโทษทีไม่ได้อยู่นี่ เอาละไปกันดีกว่า ลงไปหาลาวา นอนก่อนก็ได้ ไม่ได้ออก หรือเปล่า ไม่ได้ออกจริงหรอ เห็นเลือดตัวเองด้วยเว้ย นอนยังเร็วๆเร็วๆเฮ้ย มันจะเสียเวลา3 นาทีแล้วเนี่ย เสียเวลา นอนตอนไหนบอก อะไร นอนไม่ได้เหรอ นอนไม่ได้งั้นไปรอแล้วกัน เออ เสียเวลา <laughs> เสียเวลา เอา ถูกฟันโดย เอเทน ทีอี มันขึ้นข้อความขึ้น เออ จะว่าไปเอเทน ไอ ตกเบ็ดกูหายไปไหนวะ ที่ตกปลา กูว่ากูคาไว้นะ โอเค ลงล่างก็ตรงนี้ นะ ขอลงน้ำแบบ ตื้อ ใครอะ พี่เขาเหรอ พี่เขาเหรอ อ๋อ คือหา ซอมบี้อยู่ใกล้ๆอีกเหรอ เกิดอะไรขึ้น ใคร นอนยัง เร็วๆ เจอลาวาแล้วเนี่ย นอนยังเนี่ย เออ ไม่ต้องนอนกัน ไม่ต้องนอนกัน จบ นอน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  ตื่นแล้ว จบ ตื่นแล้ว ปี จึบ ปักไฟ ตึ๊บ เขาชื่อว่ามี พี่แกชื่อว่ามี เพิ่งรู้จัก มี <laughs> โอเคเนาะ ใช้เท่าไหร่วะ 10ใช่ไหม สอง สอง บล็อกมัน obsidian อะ obsidian ไง สองสอง สองสองสี่ สามสามหก ใช่ ใช้10 ใช้10 มองเห็นเห็นใสๆก็ฟันได้เหมือนกันนั่นแหละพี่แกไม่ได้โหลดมอดมาก็เลย อย่า อย่า อย่ากูบอกแล้วไงว่าอย่า เพราะว่ามึงพูดสองรอบแล้ว มึงพูดสองรอบแล้ว ขออภัยสำหรับคำหยาบนะ ครับ พ่องใจนะ <laughs> พ่องใจ ขออภัยสำหรับคำหยาบด้วยนะครับ อีอี นะ ว่า ใช่เหรอ เออ ขุดไอ้นั่นมาด้วย มันเรียกว่าอะไรอะ ทราย ตัดทรายมาด้วย ที่ตัดขนแกะ เอาที่ตัดขนแกะไปตัดทรายมาด้วย ทรายตัดได้ เอ้ย ไม่ใช่ ไอ เรียกว่าอะไร สาลาย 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 พูดผิด ตัดสาลาย นั่นแหละ พูดผิดไง แต่มันมีสาลายไหมล่ะ สาลายไทย ไม่มีก็ไม่เอา โอ้โหเกือบ ทำไมพี่ต้องพูดว่ามีวะ ต้องพูดว่ามี มี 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 ใช่หรอ เพิ่งรู้เนี่ย ฮะ ทำไม ครูพลดเกือบ ใครคือครูพลดวะ ใครคือครูพลดวะ อ๋อ นั่นน่ะ ก็ดีกว่าคุณครูนู้นเลยนะคุณครูอังกฤษเพิ่มเติมอ่ะ ดีกว่าคุณครูอังกฤษเพิ่มเติม โอเค ได้มาครบ14อีก4อันกูจะเอาไปทำโต๊ะอินชาร์จ ใครมันหา TP อะไร TP ไปหาโน่น อ๋อ เออ เออนะ รู้อยู่ ขุดฐานแบบ พิกแอคเพชรนี่เป็นอย่างนี้นี่เอง มีทองด้วย เออ จะว่าไปทองมันอันนั้นได้ยังวะ เผาได้ยัง ถ้าคลิปผมเสียงเบาก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ เพราะอะไร เจ็บคอ พูดดังไม่ได้ด้วย พ่อด่า พ่อด่านี่สวย ฟัก ไม่รู้ เวลาคลิปทีไรมันเจ็บคอทุกที ไม่รู้เป็นอะไร ว่า สปาวอะไรอะ ไม่เอาแล้ว ลงมาไม่เจอเหล็กได้ไงวะเนี่ย ขุดไป ตกใจหมด ยายเทน เหมืองฝั่งนี้มันยังขุดไม่เสร็จเลย โอเค เดี๋ยวว่างๆค่อยไปขุดเหมืองแล้วกัน เอาทิ้งไปทำไมอะ อะไรทิ้ง ขุดอะไรทิ้ง ไอหัวใจมันเหรอ จริงๆมันต้องเรียกว่าหัวใจ จริงๆมันต้องเรียกว่าหัวใจ แต่ชอบเรียกวิญญาณมากกว่า ง่ายกว่า เหรอมั้ง โอเค ขึ้นบนแล้ว กินต่อ พี่หากดดูตามช่องอะ อะไร อะไรมันขึ้นเสียง <laughs> ใช่เหรอ แบตจะหมดเหรอ แบตเหลือเท่าไหร่เนี่ย 34 34ก็พอ 2-3 ชั่วโมง ออกจากเกมเลย <laughs> ขึ้นบน ขึ้นบน ฝั่งนี้นะ นูบ นูบ บอกเลยว่านูบ เอเทน ตอนเมื่อมึงรู้สึกไหมว่าไอ้ตรงผีมันไปไหนวะ ผีไปไหนหมดวะ มึงรู้สึกไหม แถวบ้านมันมีเต็มเลย ไม่เยอะเดียว ประมาณ 2-3 ตัว สปาวมา ยายแมงมุม น้อยจังวะ ยายแมงมุมน้อยมากเลยเดียว โอเค ก็สร้างประตูนรกตรงไหนดี ข้างบ้านแล้วกัน โอ้ ข้างบ้านไม่ได้ ข้างบ้านซอมบี้พิกมันเกิดใช่ปะ โอ้ ใครมันมาปลูกต้นไม้วะเนี่ย โอ้โห เอเทน ใครมาปลูกต้นไม้ขวางหน้าบ้าน เอ้ย ไม่ใช่ ขวางหน้าถ้ำเลย <laughs> ใครมาปลูกต้นไม้ขวางหน้าบ้านเลยวะ เออ ตัดอ้อยด้วยดีกว่า ต้องทำสมุดเอนชาร์ตหรอ หนังวัวพวกเรามีเยอะไหมวะไอ้เห็น หนังวัวพวกเรามีเยอะไหมวะ ใช่ ไม่รู้ก็มา เดี๋ยวไปดูที่บ้านก็ได้ แกนี่มันทำเป็นหนังได้ไหมวะ โอเค ตรงนี้ก็ เอ้า มันอันนั้นหมดว่ะ มันไม่มีทาน มันไม่มีทาน เก็บมาได้45เดี๋ยว พี่ใส่ชุดอะไรมาเนี่ย <laughs> เอ้ย สกินอะไรมาเนี่ย โอ้โห ใช่นักเรียน ใช่นักเรียน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยสร้างสกิน เองแล้วกันนะครับนะ ตอนนี้ขี้เกียจอยู่ ไปติด A10 มาแล้วนะ AM A10 นั่นแหละ พูดชื่อเล่นก็ได้ อ้อย ไม่ ได้แล้ว จะเอามาทำไมอ่ะ เยอะจนซอมบี้เกิด กูรับมือไม่ไหว ปักไฟไว้แล้วไง มันก็เกิดอยู่ดีไอ้เหี้ย ก็พี่ไง โอ้โห เอา ก็พี่ไง เออ ใช่ เอา เออ เทน ย้ายของแถวนี้ออกไปด้วยแล้วกัน เอา ก็ติเตอร์แกบอกอยู่ตอนเย็นอ่ะ พี่ไม่ได้ฟังเลยเหรอ กูเอาวิญญาณกับดาบเข้าไปด้านในเลยนะ ก็มึงบอกมึงวางกล่องไม่ใช่เหรอ กูก็ถามอยู่ว่าใคร สตีฟกูบัก ฮะ นะ Obsidian กูได้14ไม่ต้อง อะไรเนี่ย เดี๋ยวอันนี้มัน ซินทอส ซินทอส1คืออะไรวะ ซินทอส1คืออะไร ซินทอสระดับ1ซินทอส ของไอ้พัวน่ะ แล้วก็ไม่พัง2ด้วย เราเอาเพชรมาทำไม1วะ เออช่าง จะว่าไปบล็อกไฟมึงเอามาจากไหนวะ งั้นเหรอ โอเค ย้ายพวกคาตานะไปไว้ใน มืดอีกแล้วปักไฟไว้ด้วยนะไอเทน คือว่าระหว่างมึงออกไปอ่ะ <laughs> ปักไฟไว้ด้วย โอเค จึ๊บกูจะรู้เหรอ ถ่านก็ไปเอาในเตาได้ถ้ามึงไม่มี อยู่กับพี่แกด้วย ถ่าน <laughs> ถ่านพี่ปักไฟไว้ด้วยก็แล้วกัน ก็ถ่านไง โอ้โห2อัน โอเคครับมา1อันนะ ส่วนในพวกนี้ก็เอามาด้วยกันแล้วกัน เพราะอะไรต้องคาปนั้นอยู่แล้ว เอาเป็น EP หน้าแล้วกันนะ ระหว่างเราก็อันนั้นแล้วกัน ส่วนโต๊ะลงมนนี่คือมึงอย่าเพิ่งเอาใส่ดิ โต๊ะสมุดอะสมุดเอนชาร์ดอะ โอเคเรียบร้อย อีกอันนึงก็ เหล็กเรียบร้อย ออก เก็บ ทองอยู่นี่นี่หว่า คือฐานไม่หายไปหมดเลยแถวนี้ โอ้ บ้าก่อน เมื่อกี้ไม่เห็น ตอนนี้เห็น โอ้ โทษที เลือดละกี่แล้ววะ อ๋อ เลือดละเท่าไหร่ เลือดละ16 โอ้โห คีปเปอร์ เออโชคดีที่เห็นดิ เห็นเลือดก็เลยรู้ต้องตีที ทำไมพี่ถึงค้าขวานเพชรเอ่ย พี่เอาเพชรมาจากไหนบ้าง ล่ะ เอเทนแน่นอน ก็มึงโอ้โหซอมบี้ มาแต่ไหนเนี่ย เก็บวิญญาณ ไม่มีละ โอ้โห หัวเขียวให้ สวดยอดไปเลย ไม่รู้จักหัวเขียว ไหนวะ ดาบคาตานะเปล่าใช่ มึงจะสร้างเองใช่ไหมหรือยังไง หรอ มันชอบทำให้ผมหน้ามันอันนั้น ผมหน้ามันมีข้างเดียว มันกรอบในอันนั้นอ่ะเออ ในโตเกียวกูล ที่เป็นของผู้หญิงอ่ะที่มันเป็นตัวผู้หญิงอ่ะ ตัวผู้หญิงมันผมยาวข้างหนึ่ง นะ อะไร บักเพราะอะไรบักอะไร เออใช่ กูเห็นตั้งแต่เวอร์ชันเก่า เออ มึงเพิ่งเห็นกูเห็นนานแล้วดิ มันเกิดในพื้นที่เรียบอ่ะ หนึ่ง สองสาม ฮัลโหลซอมบี้ สวัสดี ปัก อู้ธนูลดทีละ13แรงกว่าดาบตั้งเยอะ <laughs> หนึ่ง สอง สร้างประตูนรก ทำไมอ่ะ เรียบร้อยไฟแช็กอยู่กับมึงใช่ไหมเอเทน อะไรนะ จุดไฟไว้ด้วยเอเทนไฟแช็กอะ อะไรวะ สักกลิน ไฟแช็ก สักกลิน ใช่ครูสุนันท์ถาม เหรอ เรียนพิเศษไง เหรอ อ้ายไฟแช็กอยู่ไหนวะ ค้าใหม่ก็ได้ เออจะว่าไปเทน อันนั้นกูไปไหนวะ ไอ มันเรียกว่าอะไรนะ พี่ระวังสเกลด้านหลัง อ่า ทำไมอะ ถอดโล่ เออ เอาแบบหาย ได้ไหมวะ แบบหาปุ่มแป๊บนึง ขี้เกียจมาปรับอันนั้นไง เออ เออ what the fuck จริงด้วย แยกการควบคุมนี่อันนี้ หนึ่ง แป๊บแป๊บ เอียงนิดนึง เรียบร้อย ไม่ได้ยินเสียงดิ <laughs> กินข้าวหลายคอยไปนอนเป็นอะไรวะ ฮะ อะไรวะ เดี๋ยว ปลูกอย่างนี้มันไม่เกิดพี่มันเป็น <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โห ลูกธนูเหลือเท่าไหร่18 ดอกเหรอ เอเรียบร้อย เหลือ24 นาที กินมัน ทำไมพี่ไม่เอาสกินหัวฟ้า แต่พี่ชอบสีเขียว ล่ะ ยื้อ ชอบสีดำ โอ้ ดำเขียวแดง ก็เห็นหัวด้านบนมันเป็นดำ โอเค เรียบร้อย ถังน้ำเหรอ มี ไปเอาที่กรงไอสปาแมงมุมอ่ะ มีอยู่อันหนึ่ง ของกูไม่มี ไม่มีอยู่ในตัว โอเค ลองเข้ามาดูด้านในกันแล้ว ถ่ายต้นไม้ต่อด้วย โอเค เข้ามาแล้วนะครับ โว้ว เชี่ย ฮะ ชื่อ เดี๋ยว อันนี้หมูแหละ <laughs> โอ้โห พริกซอมบี้มันอันนั่น ตัว หัวมันเป็นตัว ส่วนตัวมัน เป็นร่องหน ร่องหน ประเด็นแก๊สด้วย แก๊สตัวโคตรเล็ก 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 เป็นไรวะ อ๋อ จำได้ละ จำได้ละ เกิดอะไรขึ้น ไม่ได้เอามอดอันนั้นเข้าออก อู้ เจ็บ เจ็บ โอ้ย เอเทน กูจะโดนไอ้นี่เผาตาย วาบกูไปหน่อย วาบกูไปหน่อย เร็วๆ เหลือ2หลอดแล้วเนี่ย โอ้โห โคตรเกือบ เกือบ เกือบตาย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว มันยังไม่โตเลยดิ กูเพิ่งฟาร์มเมื่อกี้ เอเทน มึงเอาพรวนมานั่นด้วยนะ นั่นน่ะ พรวนมันอันนั้นน่ะ <laughs> ดินมันอันนั้นน่ะ เอาพรวนมานั่นด้วย พี่ ตัดอันนี้ให้หน่อย เนี่ย ตัดต้นไม้เนี่ย อย่าตัดโดนป้ายนะ ขี้เกียจ ขี้เกียจพูด <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ เข้ามา กดซับสไครบ์นี้ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Till the day I die.